สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม พบกันในตอนเย็นเย็นนะฮะ สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาแล้วแหละนะ แต่พอมีแสงจะ อัดได้อยู่นะ อ่ะเอาสูตรกาเดียวมาให้นะกาเดียวนะกากบาทอย่างนี้นะ เราเดินหน้าตัวเลขลงไปหลัก หน่วยนะเดินไปเลขออกเก้าห้าก็ห้าหกเจ็ดต่อแถวต่อไปก็บวกด้วยสองนะ ก็จะเป็นเจ็ด แปด เก้า ทำนองนี้นะอ้าวพูดให้ฟัง ไม่เห็นปลายปากกาคง ไม่เห็นตัวเลขนะอ้าวตามปลายปากกากันดีกว่านะครับผม ตามปลายปากกากันดีกว่าว่าจะได้ตัวไหน เรามาชมคำเตือนกันซะก่อนนะ ก็จะชมตัวเลข คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยคำนวณหวยให้ชมนะฮะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง <coughs> ไปเร็วปานจรวดนะ ทำแบบไหนก็ชมกันนะเดี๋ยวขีดเส้นก่อนนะครับผม กะตัวเลขก่อน อ่าจะเขียนตัวเลขวิ่งให้นะมันวิ่งตัวไหน ทำสองงวดทำสอง ตัวพร้อมกันก็เลยก็ได้นะใช้หลักหน่วยห้านี่นะ เขียนลงมานะห้าหกเจ็ด น่าน อันนี้ก็สามสี่ห้าหลักหน่วยนะหกศูนย์สาม อ่าเสร็จแล้วเราก็จะขีดเส้นกั้นซะหน่อย พอรู้แถวรู้แนวของมันนะ อ่ะลงเลขวิ่งให้นะวิ่งตัวไหน ห้าหกเจ็ด ตัววิ่งศูนย์หนึ่งสองนะ อ่าสามสี่ห้า ตัววิ่งตรงนี้แปดเก้าศูนย์นะจะต้องมาหนึ่งตัวนะ เอาเขียนไปเลย <coughs> ห้าหกเจ็ดนี่ ตำแหน่งต่อไปเราเพิ่มทีละสองนะ บวกสองลงไปทุกหลักนะ ห้าสองก็เป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองก็ได้ <coughs> เก้า เก้าบวกสองก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้สาม อ่าพอครบสามแล้วเราจะ ขีดเส้นกั้นอีกทีหนึ่ง ลงมานะ อ่า เอาทีละงวดนะ หกบวกสองก็ได้แปดแปดบวกสองได้ศูนย์ศูนย์บวกสอง ได้สองสองบวกสองได้สี่ เจ็ด ได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้ สาม สามบวกสองได้ห้าอ่าจบแล้วนะงวดนี้ อ่ะเราจับล่างกันก่อนนะฮะ จับล่างนะมุมล่างนะจะได้ที่ ตัวนี้หน้าล่างนะ ห้าเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้า นะครับมุมล่าง จับอีกชุดนะจะได้เจ็ดเก้าแปดศูนย์เก้าหนึ่ง ชนที่เจ็ดเก้านะดูดีๆนะตัวชน จับล่างได้แล้วก็จับบนนะ บนได้ที่เก้าหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งสาม เก้าสอง ศูนย์สาม หนึ่งสามแล้วก็เอาหนึ่งสอง อันนี้ชุดบนนะ ชุดสามตัวนะ ชุดสามตัวจับอย่างนี้นะครับชุดสามตัว ขีดกากบาทใส่ไปเลยนะ นี่กาเดียวมันอยู่ตรงนี้นี่เขาเรียกว่ากาเดียว มาเลยนะกาเดียว เจ็ด ตัวแรกนะฝั่งนี้เห็นไหมเจ็ดศูนย์สาม อ่าฝั่งนี้เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าเราเราไล่หลักนะเจ็ดศูนย์สาม หลักร้อยอยู่ฝั่งนี้นะห้าหกเจ็ดนี่ใส่หลักร้อยเข้าไปเลยนะ เจ็ดเจ็ดตัวเดียวกันนะนี่เจ็ดศูนย์สาม หกศูนย์สามห้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่งก็เก้าศูนย์ สาม เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ ศูนย์สอง เก้าศูนย์สองแล้วก็เก้าศูนย์สาม อ่ะตัวชนตัวไหนมากที่สุดศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามมีหมดเลยนะ ศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะ สองตัวบนนะ สามตัวบน มันเข้าของมันนะ นี่เห็นไหม ผลผลออกเข้าหกศูนย์สามนะ ฝั่งนี้ก็ศูนย์สามฝั่งนี้ก็เจ็ดเก้านะ เราต้องจับเหมือนกันนะงวดนี้ สาม หลักหน่วยนะ สามสี่ห้าเขียนแล้วนะบวกสองเข้าไป สามก็เป็นห้าบวกสองไปเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะขีดเส้นให้หน่อย จืดนั่นเห็นไหม สี่บวกสองเป็นหก เจ็ดบวก เอ้ยหกบวกสองเป็นแปดแปดบวก สองเป็นศูนย์ศูนย์บวกสองได้สองห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสอง เป็นเก้าเก้าบวกสองได้หนึ่งหนึ่งบวกสองเป็น สามอ่าเราก็จับกันเลยนะ เอาล่างก่อนนะ ล่างก็อยู่ตรงนี้แหละสามห้าสี่หกห้าเจ็ดนี่แหละ สามห้าสี่หก ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เห็นไหมชุดล่างอ่ะ อ่าเห็นไหมชนกันที่ห้าเจ็ดสองตัวเลยนะ ระวังนะห้าเจ็ดนี่จะมานะ นอกจากนั้นก็สามห้าสี่หกนะครับผม ห้าเก้ามีไหม ตำแหน่งห้าเก้า ห้าหกห้าเจ็ด สามหกสามเก้าอ้าวเรา จบแล้วสองตัวล่างนะ เดี๋ยวสีฟ้าเป็นชุดบนนะจะไม่ได้แข่งกัน จะได้ดูง่ายนะอ้าวสองตัวบนนะ สองตัวบน เจ็ดเก้า แปดศูนย์เก้าหนึ่ง แปดเก้าแปดหนึ่ง เก้าศูนย์อ้าว มาอย่างนี้นะ อ่าต่อไปสามตัวบนนะ อ่าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะจะได้ขั้นๆกันหน่อย จับสามตัวก็ขีดอย่างนี้เลยนะ กาเดียวเข้าไปเลยนี่มาใช้กันตรงนี้แหละกาเดียว กาเข้าไปแล้วเห็นไหม ใช้สีน้ำเงินนะ สองตัวล่างได้แล้วนะสองตัวบนได้แล้ว เรามาดู สามตัวบนนะตัวแรกห้าแปดหนึ่งอ้าวมาแล้วห้าแปดหนึ่งนะ อ้าว หลักร้อยเปลี่ยนนะสามสี่ห้า สี่แปดหนึ่งสามแปดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า ตัวต่อไปนี่เห็นไหมเจ็ดแปดเก้านี่ ตัวมันเส้นมันนี่ตามเส้นมันเลย เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดนี่ไม่น่ามานะหลักร้อยนี่ไม่สวยเลย อ่ะชมเลย เรียกกาเดียวนะได้ทั้งบนได้ทั้งล่างได้สามตัวบนสองตัวล่างนะอ่าไม่เยอะนะ ชอบตัวไหนนะระบายสีให้หน่อย ตัวล่างนี้ชอบหมดเลยนะสามห้าสี่หกห้าเจ็ดนี่ จะมาหรือเปล่านะ สำหรับตัวบนนี่ก็นี่ ยังไงก็แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง หรือจะเอาที่แปดสองมีไหม ห้าแปดหนึ่งห้าแปดสองอ้าวลองดูลองดู ห้าแปดสองเนี่ยไอ้เปลี่ยนหนึ่งมาเป็นสองซะด้วยเนี่ย ห้าแปดสองสี่แปดสองสามแปดสอง แล้วก็ถ้าเก้ามาก็เป็น ห้าเก้าสองได้นะ ห้าเก้าหนึ่งก็ได้นะนี่ถ้าเหน็บเก้าตรงนี้เนี่ยไปห้าเก้าหนึ่งได้นะ ก็เยอะไปนะอันนี้รองรองนะ แต่ตรงนี้จะเป็นเด่นนะชุดเด่น นะ แต่ยังไงก็ยืนยันว่า ชอบที่ห้าแปดหนึ่งนะ เอ๊ะทำไมดิ้นจัง ไม่เรียบร้อยเลยนะสิบเอ็ดนาทีแล้วนะ จะระบายสีให้นะห้าแปดหนึ่งสี่แปดหนึ่ง สามแปดหนึ่งนะ ตัวกันมันก็ ห้าเก้าสองลองดูนะ สามแปดสองลองดูห้าแปดสองสี่แปดสองนี่กันลองดู ทำไมมากันที่สองเพราะว่า เลขขี้หลักหน่วยขี้มาสี่ครั้งแล้วนะต่อไปครั้งที่ห้าเนี่ยมันน่าจะ มาเลขคู่มั่งนะ หรือไม่กินสองก็ไปกินศูนย์นี่น่าจะสวยกว่านะ เจ็ดแปดศูนย์แล้วก็หกแปดศูนย์นี่จะสวยนะ นานเจ็ดแปดศูนย์หกแปดศูนย์ นี่นะ ไปทิ้งนะ อ่ะ หมดเวลาแล้วแคปกันหรือยังแคปแคปแคปว่าจะเอาน้อยๆซัดไปสิบสองนาทีแล้ว อ่าสิบหกจะสิบสามนาทีแล้วนะครับผม อ่าอำลาพาจากเท่านี้นะ กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามรับฟังรับชม ชอบตัวไหนก็แจ้งมาหน่อยนะอ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว